สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับบ่าวชัยภูมิ Official มื้อนี้ครับผมกับสีผ้ามา เบิ่งสวนกล้วยนะครับเนาะแล้วก็สีมาพูดคุยกันนะครับ กับเรื่องราวของ การตัดปลีกล้วยนะครับเนาะ ว่าการตัดปลีกล้วยนั่น มันเฮ็ดให้กล้วยใหญ่อีหลีบ่เนาะครับเนาะนะครับเบิ่งกล้วยนะครับนี่ นะครับคุณ มีหลายคนเนาะสงสัยว่าการตัดปลีกล้วยนะครับเนาะ ตัดปลีมันนี่ ตัดทิ้งนะครับเนาะ ว่ามันสิเฮ็ดให้กล้วยนี่ใหญ่อีหลีบ่นะครับเนาะ หลายคนก็เบิ่งเห็นมาหลายๆข้อมูลนะครับเนาะ ว่าการตัดปลีกล้วยออกนี่มันสิเฮ็ดให้กล้วยใหญ่นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นแบบใดนั่น มื้อนี้ครับ ผมก็สิพาพี่พาน้องนะครับมา คิดแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับ ว่า มันเป็นแบบนั่นจริงบ่นะครับเนาะ ไปครับ ไปเบิ่งนำกัน และนี่ก็คือ น้องกล้วยของเฮานะครับเนาะ ตัวนางเอกของเฮามื้อนี้ครับ น้องกล้วยนะครับเนาะเฮาสิมาเว้าถึงการ ตัดปลีนะครับนี่ ว่าตัดออกนี่ มันสิเฮ็ดให้กล้วยเฮานี่ใหญ่ กล้วยเฮานี่งามนะครับเนาะ ผมว่า มันก็ เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับเนาะผมว่า มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เฮ็ดให้กล้วยมันใหญ่นะครับเนาะ แต่มัน แต่มันบ่แม่นปัจจัยหลักครับ ที่สิเฮ็ดให้กล้วยใหญ่นะครับเนาะ การตัดทิ้งนี่ผมคิดว่ามันเป็นแค่การหลอกกล้วยครับหลอกน้องกล้วยนะครับเนาะ ว่าไอ้ น้องกล้วยนี่ ไปออกลูกมาเบิดแล้วนะครับเนาะประมาณนั้นนะผมว่า เป็นการหลอกกล้วยแกล้งกล้วยครับว่า น้องกล้วยนี่ได้ออกลูกมาเบิดแล้วนะครับเนาะ หน้าที่ต่อไปของน้องกล้วยก็คือ ต้องเลี้ยงลูกนะครับเนาะเลี้ยงลูกให้มันใหญ่ ประมาณนั้นครับ การตัดปลีกล้วยทิ้งนี่ แต่มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งแหละครับที่เฮ็ดให้มันใหญ่นะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ปัจจัยหลักนะครับที่เฮ็ดให้กล้วยมันใหญ่นะครับเนาะ เพราะว่าผมอยู่นี่ผมคลุกคลีกับน้องกล้วยอยู่ทุกมื้อนะครับเนาะผมก็เห็นมาหลายแบบนะครับเนาะ นี่ครับ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือการ แต่งกล้วยครับนี่ ตัดกล้วยออกนะครับเนาะตัด ตัดไอ้ซุ่มล่างๆมันออกครับ จากมันสี่ห้าหวีนู่นนะครับก็สีเหลือไว้บ่หลายครับนี่ เหลือไว้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ตัดออกนะครับ ต้นตัดออกก็มีครับ แล้วผมสิตัดให้เบิ่งนี่เอาอย่างต้นนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมสิตัดออกให้เบิ่งก็ได้ ตัดทิ้งนะครับผมตัดทิ้งก็ได้ครับ ผมว่ามันเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกหลายปัจจัยนะครับที่เฮ็ดให้กล้วยมันใหญ่ครับ ผมว่าการที่น้องกล้วยนี่สิลูกใหญ่ลูกโตนี่ ผมว่าปัจจัยหลักๆเลยก็คือการ ดูแลรักษาครับ การให้น้ำการให้อาหารครับ ถ้าน้องกล้วยอาหารบ่เพียงพอ กินบ่อิ่มนะครับ น้องก็เลี้ยงลูกบ่ใหญ่ครับเชื่อผม ถึง ถึงน้องสิบ่ได้ตัดปีออกครับ แต่น้องมี ลำต้นที่แข็งแรงครับสมบูรณ์ อาหารการกินเพียงพอนะครับเนาะ แสงแดดเพียงพอนะครับเนาะ น้องก็สามารถเลี้ยงลูกให้ใหญ่ได้ครับบ่จำเป็นว่าต้องตัดทิ้งนะครับเนาะ นี่ครับเอ้ยอยู่สวนนี่ก็บ่ได้ตัดครับนี่ ปล่อยทิ้งไว้จังซี่เลยครับ ก็ใหญ่คือเก่าครับ ปัจจัยส่วนหนึ่งคือที่ผมบอกครับคือแต่งกล้วยครับ ตัดแต่งมันออกนะครับเนาะ คือปัจจัยปัจจัยหนึ่งนะครับ ปัจจัยหลักก็คือผมว่าการให้อาหารการดูแลเขานี่แหละครับนี่ อย่างน้องกล้วยตัวนี้นะครับเนาะ ต้นใหญ่ต้นสมบูรณ์ครับแข็งแรงครับนี่ น้องก็สามารถเลี้ยงลูกให้ใหญ่ได้ครับนี่ เฮาก็บ่จำเป็นต้องว่าต้องตัดปีทิ้งนะครับเนาะว่าการตัดปีทิ้งแล้วสิเฮ็ดให้กล้วยใหญ่นะครับเนาะ มันก็ถูกต้องอยู่ครับ มันก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งนะครับที่เฮ็ดให้กล้วยใหญ่แค่นั้นเอง เฮาบ่ตัดก็ได้ครับ หรือเฮาสิตัดก็ได้ครับ แต่คิดว่าปัจจัยหลักๆก็คือการดูแลเขานะครับเนาะ ให้อาหารเขาสมบูรณ์เพียงพอครับให้น้ำให้ปุ๋ยครับนี่ครับเห็นบ่ น้องเขาต้นใหญ่ครับ สมบูรณ์นะครับเนาะ เห็นไหมครับ น้องก็สามารถเลี้ยงลูกเขาให้ใหญ่ได้นะครับเนาะ อยู่นี่ก็บ่ได้ตัดปีครับนี่ปล่อยไว้จังซี่เลยครับนี่ น้องเขาก็ใหญ่ครับสมบูรณ์ ก็มีการตัดแต่งออกนะครับเนาะ พี่น้องเห็นแบบนี้นะครับเขาตัดแต่งแบบนี้ ต่อให้ ตัดปีออกนะครับเนาะตัดปีทิ้ง แต่งกล้วยออก แต่ถ้าต้นน้องบ่สมบูรณ์ครับต้นแค่ๆน้อยๆนะครับเนาะ นี่นี่ครับมาเบิ่งตัวนี้ครับ นี่ครับผมสิพามาเบิ่งตัวอย่าง ต้นน้อยๆนะครับเนาะที่มันบ่สมบูรณ์ปานใดนะครับเนาะ นี่ครับ มีการตัดแต่งออกคือกันครับนี่ ตัดทิ้งครับนะ ตัดปีออกก็ได้ครับนี่ ครับนี่ครับ โอกาสที่น้องสิใหญ่สิสมบูรณ์นี่ ยากอยู่ครับน้องอาจสิใหญ่อยู่ครับแต่ก็สิบ่ใหญ่หลายเนาะครับเนาะ เพราะว่าอย่างนั้นเลยครับ ต้นน้อง สิบ่สมบูรณ์ปานใดนะครับเนาะสิต้นน้อยๆแก่นๆนะครับเนาะ ทุกคนก็ มีความคิดเห็นแบบใดเนาะครับเนาะกับเรื่องนี้นะครับเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับพูดคุยกันได้นะครับเนาะ อาจสิเห็นต่างกันก็ได้ครับ แต่อันนี้คือจาก ประสบการณ์เองของผมเองนะครับเนาะ ที่อยู่กับสวนกล้วยนะครับเนาะอยู่กับเขาทุกมื้อนะครับเนาะ ว่าน้องกล้วยเป็นยังไงนะครับเนาะ มันอาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับว่าการตัด ปีกล้วยเนี่ยคือปัจจัยหนึ่งเนาะที่เฮ็ดให้กล้วยเขาใหญ่นะครับเนาะ เป็นยังไงครับมื้อนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ เอาเพียงซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ก่อนจะจากกันไปกันลากันไปครับ ผู้ใดที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับหรือเขามาพ้อคลิปนี้นะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตาม ช่องบ่าวชัยภูมิ Official ไว้นำเด้อครับเด้อ แล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะได้ พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวชัยภูมิครับ นี่ก็สวัสดีครับ โอ้ยกล้วยคืองามแต่เนาะ